อันนี้คืออยากจะบอกนะครับสำหรับรถ Toyota Commuter นะครับ ที่เป็นหน้าสั้นนะครับแล้วมีลูกยางกันกระแทกแบบนี้นะครับ ข้างล่างแบบนี้นะครับ หลังๆเนี่ยผมจะเห็นเขาไปใส่ลูกยางกันกระแทกตัวเนี้ย พอเวลาใส่ปุ๊บแล้วลูกยางกระแทกแม่งยาวเท่านี้ ยาวมากซึ่งพอมันยาวมากจะไม่มีช่วงว่างการให้ตัวของปีกนกนะครับมันจะทำให้สูตรล้อผิดเพี้ยนนะครับสองกินลูกหมากปีกนกบนตัวนี้นะครับเวลาใส่กันกระแทกไม่ว่าบนหรือล่างนะ อ่าให้ใส่เข้าไป ให้มีระยะห่างนะครับระยะห่างการให้ตัวของปีกนก ให้ปีกนกนะครับทำงานได้โดยอิสระนะครับไม่ใช่ใส่แล้วค้ำมานะครับอันนี้อันนี้คือยกตัวอย่างแต่คันนี้เขาใส่ปกติมานั่นแหละสามารถยาวกว่านี้ได้หน่อยเวลาเราสังเกตยังไงว่าค้ำไม่ค้ำเราใส่ล้อลงรถนะครับลงรถให้นั่งกับพื้นปุ๊บ แล้วเราก็หมุนล้อดูว่ามันชนกันไหม อ่ามานี่นี่กระกล้องว่าตัวเนี้ยการกระแทกเนี่ยมันชนกันไหมถ้ามันชิดนี่เลยคือใช้ไม่ได้นะครับ นะ ล่างชิดบนชิดคือใช้ไม่ได้ต้องมีระยะห่างประมาณหนึ่งนิ้วหรือครึ่งนิ้วยังได้อยู่แต่ถ้าไม่มีระยะห่างระยะว่างการให้ตัวการทำงานของปีกนกเลยไม่ได้หนึ่งกินลูกหมากนะครับกินลูกหมากตัวนี้นะครับสองรถแข็งนะครับโอเคบางเคสไม่แข็งเพราะว่าเขาใส่ลูกหมากนุ่ม ถึงจะนุ่มยังไงก็ต้องให้มีระยะห่างของปีกนกบนและล่างนะครับ ถ้ามันไม่มีระยะอยู่ดีๆลูกค้าอยากจะปรับ torsion bar ขึ้นนะครับ อันเนี้ยมันจะค้ำกันเพราะเวลาเราขันขึ้นนะให้รถสูงขึ้นปีกนกมันจะ ลงมาอย่างนี้มันก็จะมากดกันนี้ขันไปขันมา torsion bar ขาดนะครับพอเวลาเราจะลงอ่ะลงไม่สุดสมมุติเราขันลงนะมากันกระแทกมาชนกันมาติดกัน มันก็ไม่ลงนะครับมันติดกันครับก็ ใส่ยังไงก็ได้ใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะถ้ามันยาวให้ปาดออก นะครับแต่ถ้ามันสั้นเกินก็เพิ่มได้นะครับแต่ให้มีระยะแค่นั้นแหละฝากบอกเพื่อนๆด้วยครับอ่ารถจะได้ขับดีขึ้นนะครับโอเคช่างเอกไปก่อนครับ